ณเมืองแห่งหนึ่งทางตอนใต้ เมืองที่มีส้มและลูกบ๊วยแสนอร่อย คุณยามาซากิ ฮิโรทากะ ชายผู้ซึ่งตาบอดสนิทเนื่องจากโรคตาที่ลุกลาม การเดินทางไปทำงานโดยรถบัสด้วยตัวเอง แม้จะฝึกมาแรมปี แต่ก็ยังมีเรื่องที่ทำให้ต้องกังวลอยู่หลายอย่าง เช่น เมื่อรถมาแล้วเขาจะรู้ไหมนะ หรือเขาจะนั่งรถจนเลยป้ายหรือเปล่า แต่แล้วก็มีเสียงใสเล็กๆ พูดขึ้นว่า รถบัสมาแล้วค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของน้ำใจอันยิ่งใหญ่จากคู่มือเล็กๆ แสนอบอุ่น ซึ่งถูกส่งต่อกันไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้จบ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย รถบัสมาแล้วค่ะ ผมมองไม่เห็นเพราะโรคตาที่เป็นตั้งแต่ตอนยังเป็นหนุ่มนั้นลุกลาม การมองเห็นของผมค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งสิบปีหลังจากนั้น ผมก็มองอะไรไม่เห็นอีกเลย แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ผมก็ตัดสินใจที่จะทำงานต่อ ผมขอให้คนในครอบครัวช่วยนำทางผมไปที่ทำงาน ที่อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเป็นเวลาสองปี และหลังจากนั้นผมก็หยุดทำงานหนึ่งปี เพื่อใช้เวลาในการซ้อมเดินโดยใช้ไม้เท้าขาว ผมที่มองไม่เห็นอะไรเลย ใช้ไม้เท้าคลำทางข้างหน้า ค่อยๆก้าวเดินไปทีละก้าว และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมตัดสินใจจะขึ้นรถบัสไปทำงานด้วยตัวเอง เช้าวันจันทร์ในฤดูร้อนที่อากาศร้อนระอุ ผมเดินได้ตัวเองแล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวล ผมที่กำลังยืนรอรถบัสอยู่ที่ป้ายรถประจำทางปลอบใจตัวเอง ผมจะนั่งรถบัสไปลงที่ป้ายศาลากลางจังหวัด ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกห้าป้ายเท่านั้น แต่ผมก็ยังรู้สึกกังวลเหลือเกิน ผมจะรู้ได้อย่างไรว่า รถบัสมาถึงแล้ว หรือผมจะขึ้นลงรถเองได้อย่างราบรื่นไหมนะ เมื่อผมขึ้นรถบัสมาได้แล้ว เหงื่อก็ออกเสียจนชุ่มไปหมด หลังจากวันนั้น ทุกเช้าผมจะมายืนรอรถบัสที่ป้ายรถประจำทางนี้ และถ้าไม่ตั้งใจฟังดีๆ ก็จะไม่ได้ยินเสียงรถบัส ซึ่งผมเคยพลาดรถมาแล้ว เวลาที่อยู่บนรถบัส มือขวาของผมจะถือไม้เท้าขาว ส่วนมือซ้ายก็จะต้องจับห่วงบนรถเอาไว้แน่นๆ เช้าวันหนึ่ง สวัสดีค่ะ มีเสียงเล็กๆน่ารักเสียงหนึ่งดังขึ้น รถบัสมาแล้วค่ะ ผมรู้สึกว่ามีมือเล็กๆมาดันที่เอวของผม เอ๊ะ ผมคลายมือที่กำไม้เท้าขาวอยู่ออกเล็กน้อย